สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่round1 Channel YouTube ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวหมัดๆมวยๆนะครับ EP นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู ความรู้สึกของทางเพชรโกศลกลิ่นสุดะ แล้วก็เพชรสุริยนต์กลิ่นสุดะนะครับ ที่เตรียมจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อทำการชกอุ่นเครื่องนะครับ โดยคู่สำคัญก็คือทางเพชรโกศลจะขึ้นชกกับทาง yabuki อดีตแชมป์โลกในรุ่น 108 ปอนด์ WBC นะครับ ขณะที่เพชรสุริยนต์ก็จะเดินทางไปชกต่างประเทศครั้งแรก เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของนักชกทั้งสองคนนะครับพี่โกศลครับอยาก ให้พูดถึงความรู้สึกครับที่เราจะได้เดินทางกลับไปชกที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โดนโควิดไปหลายปี เป็นไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่รอบนี้ที่ได้ไปต่อยกับอดีตแชมป์โลกครับ
แล้วเป็นไงฮะความรู้สึกที่ต้องเจอกับอดีตแชมป์โลกเรามีความกดดันหรือ ความหวั่นวิตกอะไรตรงไหนบ้างไหม
ก็ไม่นะครับก็ เราก็ซ้อมไปเราเน้นซ้อมไปครับแล้วก็ ไม่หนักใจอะไรครับ
ได้ดูเทปของ yabuki บ้างอ่ะ
ก็ดูครับดูครับ
เป็นไงบ้างเขาเป็นมวยสไตล์ไหนที่เราได้ดู
เขาก็เป็นมวยแบบต่อยยาวๆดีครับต่อยมวยแบบส่งจังหวะยาว
เขามีจุดเด่นตรงไหนเท่าที่ดูมา
ๆมีลูกไอ้ที่ไอ้ดึงบวกต่อยขวา
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วเราเตรียมแผนไปยังไงบ้าง
ก็เราก็เตรียม ก็มีหลายลูกครับก็รอดู
อ่า
เดือนสิงหาดีกว่า
ครับผม แล้วพูดถึงการเตรียมตัวฟิตซ้อมในครั้งนี้ครับหลังจากที่เพชรโกศลก็ อุ่นเครื่องมาหลายไฟล์แล้ว
ครับ ใช่ครับ
การเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อที่จะชกในเดือนสิงหาคมนี้นี่วางแผนไว้ซ้อมประมาณกี่สัปดาห์ครับ
ก็ หลังจากรู้ข่าวไปก็น่าเริ่มแบบรู้ข่าวก็จะต่อยกับไอ้อดีตแชมป์โลกผมว่าเริ่มเร่งเริ่มซ้อมไปน่าจะประมาณ3 เดือนเต็ม4 เดือนครับ
แล้วตอนนี้มีโปรแกรมจะไปญี่ปุ่นในวันไหน
ไป น่าเดินทางน่าจะเดือน 7
กรกฎาคม
ครับผม
แล้วก็ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ไหน
ใช่ไปเก็บตัวที่ค่ายกรีนซึดะซ้อมที่นู่นก่อน
แต่ว่าสถานที่ชกนี่ก็ต้องไปที่ชกที่นาโกย่า
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วที่ผ่านมานี่เพชรโกศลไปต่อยที่ญี่ปุ่นกี่ครั้งแล้ว
น่าจะ3 ครั้งครับพี่
3 ครั้งที่ไหนบ้างที่โอซาก้าหมดเลย
ที่โอซาก้าเลยครับ3 ครั้ง
และการ เตรียมตัวในไฟนี้เนี่ย สมมติในกรณีที่ผ่าน yabuki ได้เนี่ยมี plan ยังไงบ้างฮะได้คุยกับผู้สนับสนุนบ้างหรือยัง
ก็ ถ้าสมมติผมผ่านไอ้ yabuki ได้ผมก็ต้อง ผมก็ น่าจะ อยากชิงไอ้ WBC
กับเคนชิโร่
ใช่ใช่
อ่าฮะกับทาง คิวจิตอนนี้มีข่าวอะไรทางนั้นบ้างไหมที่เขาตอนนี้เขาต้องไปชกกับแชมป์ธรรมดาที่เม็กซิโกก่อน
ครับ
สมมติถ้าคิวจิผ่าน มูวิเดสที่เม็กซิโกเนี่ยมีโอกาสจะเจอกับเราไหม
ก็มีครับเข้า ก็ผมว่าอยากต่อย มีการเซ็นสัญญาไว้ด้วยครับว่า คนต่อไปเขาต้องเป็นผมครับ
เป็นเรา พูดถึงสมมติในกรณีที่เราเลือกได้นะในกรณีที่เราเลือกได้ คิวจิกับทางเคนชิโร่เนี่ย เพชรโกศลดูแล้วเจอใครน่าจะเข้าทางเรามากกว่า
ในความในใจผมนะ ผมอยากต่อยเคียวกุจิมากกว่า
เพราะอะไร ยังติดใจไฟที่แล้ว
เพราะใช่ใช่
ไฟที่แล้วยังเสียดายอยู่
ใช่
ครับสวัสดีครับภูมิ
สวัสดีครับผม
ครับผมอยากให้ภูมิพูดถึงการชกของเพชรโกศลกับยาบุกิในไฟนี้ครับมีที่มาที่ไปยังไงครับหลายคนก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์
ครับ ครับ
กับโปรแกรมการชกในครั้งนี้มาก
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ผมอะรู้ตั้งแต่เดือนกุมภาปีนี้แล้วครับผมครับตั้งแต่ คือ ที่ปีที่แล้วเนี่ยคือประมาณว่าที่แบบว่าซ้อมมาตลอดแล้วคือทั้งชาโจ้ทั้งโมโตชิก็เห็นผลงานนู่นนี่นั่นก็มีการประสานตลอดปุ๊บพอต้นเดือนกุมภาเขาก็เห็นผมจัดตลอดอะไรประมาณนี้ครับเฮ้ยเนี่ย ยาบุกิสนใจจะต่อยไหม โน่นนี่นั่นผมก็ตอนเนี้ยใครก็ได้
อ๋อแสดงก็ตั้งแต่ตอนเขายังเป็นแชมป์โลกอยู่
ใช่ครับผมครับ
อ๋อก็แสดงว่าทางยาบุกิก็อาจจะเล็งเพชรโกศลไว้เป็นผู้ท้าชิง
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับผมครับอ่าฮะคือจริงๆตอนนั้นรู้ตั้งแต่กุมภาแล้วโน่นนี่นั่นถามว่าอยากต่อยไหมยาบุกิเพราะว่า ช้อยมันอยู่ที่ว่าคือเคียวกุจิ มันเบี่ยงเบนเราตลอด
อ่า
อยากชิงยาบุกิไหมอยากชิงยังไงก็ได้โน่นนี่นั่นแล้วจังหวะปุ๊บยาบุกิดันเสียแชมป์ ปุ๊บโน่นนี่นั่นก็ยังติดต่อมาอีกยังอยากต่อยหรือเปล่าก็ต่อยได้หมดคือผมมาต่อยใครก็ได้ครับผมก็คุยกับสนก็นะต่อยไหมสนก็ผมก็ต่อยใครก็ได้คือขอให้ได้ต่อยครับผมครับ
แล้วดูแล้วแนวโน้มเทรนด์ของโมโตอิชิ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเขาก็ทั้ง WBC ทั้ง WBO
ครับผม
ตอนนี้มีอัปเดตฝั่งคิวจิบ้างไหม
ฝั่งเคียวจิมีอัปเดตตลอดนะครับ
ไงบ้าง
คืออ่ะเอานี่ก่อนเลยครับ มันพูดยาวได้ไหมพี่มันพูดยาวได้นะ
ได้ อ่า
ฝั่งเคียวกุจิก็มีนะจริงๆอ่ะ เคียวกุจิมันก็เบี่ยงเบนมันเจ็บโน่นนี้นั่นนะมันก็อ้างมาตลอด
อ่า อ่า
จนมันมีบอกมาอะไรชื่ออะไรชิเอโอกะป่ะ
อ่า
จะมีแชมป์รุ่น105ไอแชมป์ WBO เอเชีย105ชิเอโอกะครับผมทางเคียวกุจิก็บอกมาต่อยกับตัวนี้ก่อนไหม
อ่า อ่า
ถามผมมานะผมก็ต่อยว่าต่อยหมดแล้วว่าต่อยได้หมดนู่นนี่นั่นปึ๊บฟึบพอเหมือนกับฝั่งนู้นเห็นผมจะเอาจริงๆอยู่ๆเงียบไปเลยไม่เอา
อืม
อยู่เงียบไปแล้วมีมาถามเพชรสุริยนต์จะต่อยหรือเปล่าชิเอโอกะผมก็เลยตอบไปชิเอโอกะถ้าเพชรสุริยนต์ต่อยยังไม่ถึงแน่นอน
อืม อืม
ผมก็ตัดออกไปนู่นนี่นั่นฟึบผมก็ถามแล้วเคียวกุจิเอายังไงนู่นนี่นั่นเขาบอกยังเจ็บอยู่
อืม
ยังเจ็บงั้นเอางี้ไปเคลียร์ให้จบก่อนดีกว่าคือผมไม่ได้ทุกคนนู่นนี่นั่นคือตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงทุกวันเนี่ยที่ผมจัดต่อยมาตลอดอ่ะ
อืม
มันมีการคุยกับทางญี่ปุ่นมาตลอดครับผมครับอ่าฮะ ว่าจะต่อยกับตัวนี้ไหมจะต่อยกับคนนี้ไหมซึ่งผมบอกเลย คือพวกผมมีหน้าที่ต่อยผมต่อยใครก็ได้ครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ความเหมาะสมด้วยนะไม่ใช่ประมาณว่าแบบโอ้โหเอามาเอาตัวน้นตัวนี้ไหมผมต่อยอะไรประมาณนี้ครับผมคืออันนี้ที่คุยกับสปอนเซอร์ไว้นะครับที่คุยกับสปอนเซอร์ไว้นะครับผมครับสปอนเซอร์ผมบอกแค่เนี้ย อะไรมาก่อนเอาตัวนั้น
อืมอืมอืม
แล้วพอจบสุดท้ายมันก็ต้องเจอแชมป์สถาบันอื่น
อืม
เพราะเขามองให้ผมไปล้มแชมป์
อืม
เขาไม่ให้ผมหยุดแค่ได้ WBC แล้วจบไม่ใช่
อืม
เขาให้ผมมองว่าสมมติคุณได้ WBC มาหรือคุณได้ WBA มา
อืม
เขาก็จะคุยกันต่อสมมติได้สมมตินะสมมติเฉยๆสมมติได้
อ่า
WBC แบบมาจากเคนชิโร่
อืม
สัญญาใจกับเคียวคุจิมีอยู่แล้วแล้วผมก็มั่นใจว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเคียวคุจิอ่ะ
อยากเจอ
มันอยากเจอแน่นอนก็ล้มแชมป์ใช่ไหมครับล้มแชมป์เสร็จปุ๊บสมมติได้แชมป์ WBA ผมว่า WBO ก็อยากต่อย
อืม
คือณตอนเนี้ยเอาเป็น step ไปก่อนนะครับประมาณว่า ให้ได้สักแชมป์หนึ่งก่อนครับแล้วผมว่าเดี๋ยวโอกาสมันจะมาเองครับผมครับ
แต่ step แรกนี่คือ yabuki
แต่ step แรก yabuki ครับผมครับ
ภูมิเนื้อเป็นไงครับเจอมวยตัวนี้
เก่งนะผมว่าก็ไม่ใช่ว่าพวกผมจะผ่านง่ายๆนะพวกผม
อืม
ก็ไม่ได้จะแบบว่าจะเหมือนกับโอ้ยแบเบอร์
อืม
จะผ่านได้ง่ายๆเลยคือผมก็ต้องซ้อมให้ดีที่สุดนะครับเพราะอีกช็อตหนึ่งผมมองว่า ถ้าเขาแพ้ไฟเนี่ยเขาเลิกแน่นอน
อืม
เพราะว่าเขายังไงดีครับเขาก็อายุก็จะ30แล้วคือถ้าแพ้ผมว่าเขาเลิกแน่นอนเพราะฉะนั้นไฟนี้ผมให้ยาบูกิน่าจะเตรียมตัวมาดีมากๆเหมือนกับที่เขากำลังจะชิงแชมป์โลกครับผมเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวของผมก็มันก็ไม่ต่างอะไรที่ผมกำลังจะไปชิงแชมป์โลกครับผมครับ
อ่า อืม พูดถึงเพชรโกศลเพชรโกศลนิดนึง
ครับ
ไฟต์นี้ เพชรโกศลซ้อมที่เจอกับ yabuki เนี่ย เทียบกับไฟต์ที่เจอกับคิคุจิที่ไปจากชิงคราวที่แล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับที่ซ้อม
การที่ซ้อมก็ ผมพยายามจะซ้อมให้หนัก
อืม
เท่า ตอนที่ผมไปชิงแชมป์โลกใช่
ตอนนั้นที่จะไปชิง WBA อ่า แล้วดูแล้วเทียบเนี่ย yabuki กับคิคุจิเนี่ย อันไหนคนไหนน่ากลัวกว่า
คนไหนน่ากลัวกว่า
ตามสายตาเราเลยไม่ได้นะ
ตามสายตาเราใช่
เออตัวไหนต่อยยากกว่าคงไม่ได้น่ากลัวตัวไหนต่อยยาก
มันก็ ยากคนละแบบอ่ะใช่
yabuki ยากตรงไหนฮะ
ใช่yabukiมันจะมีลูก ต่อยยาวๆจังหวะ
อ่า
ดีใช่ไอ
อ่า
อะไรนะ
เคียวคุจิ
เคียวกุจิเคียวกุจิก็มีลูกตื้อดุดันดีใช่ต่อยเรื่อยๆครับ
ต่อยไปเรื่อยๆ
โอเคครับก็ถือว่าเป็นโอกาสของทางเพชรโกศลนะครับก็ต้องติดตามครับวันนี้ที่ไหนครับภูมิย้ำอีกทีที่
ครับผม
วันที่
วันที่ 11เดือนสิงหาคมครับผมครับต่อยที่นาโกย่านะครับผมครับก็เดี๋ยวเมื่อกี้ที่สนเขาบอกว่าจะไปเก็บตัวที่กินซึดะเนี่ยที่ผม
11
plan กับทางโมโตอิชิไว้น่าจะเป็นประมาณปลายเดือน7ปลายเดือนกรกฎาคม
อืม
ครับก็จะไปกันทั้งเพชรสุริยนต์แล้วเพชรโกศลเลยครับผมครับเพราะเพชรสุริยนต์เนี่ยจะต่อยในวันที่ ในวันที่7สิงหาก่อนครับแล้วก็จะมีคนด้วยก็คือเพชรจัดชัย
อืม
ครับเพชรจัดชัยเนี่ยคือตอนนี้กำลังให้เพชรจัดชัยเนี่ย ต่อยชิงแชมป์ประเทศไทยก่อน
อืม
ถ้าเพชรจัดชัยชิงแชมป์ประเทศไทยได้ปึ้งมีอันดับเข้าอันดับเอเชียปึ้ง
อืม
ก็คือเพชรชัยก็จะมีโอกาสได้ไปต่อยที่ญี่ปุ่นเพราะตอนนี้คู่ของเพชรชัยก็คุยไว้แล้วแต่เขารอว่า
อืม ให้เราผ่านก่อน
ให้เราผ่านแล้วก็ให้เข้าอันดับให้เข้าอันดับเอเชียให้ได้ก่อน
ครับ
มีแน่นอนกับเพชรชัยเนี่ยผมบอกเลยเพชรชัยกับมวยญี่ปุ่นตัวเนี้ยผมว่าสนุกแน่นอนครับผม
เอามาย้อนกลับมาเพชรสุริยนต์นิดหนึ่งตอนนี้เป็นรองแชมป์โลกอันดับ11
ครับ ครับผม
ซึ่งก็ถือว่าขึ้นมาเร็วเหมือนกัน
ใช่ถือว่าขึ้นมาเร็วมากครับผม
แล้วเอางี้พูดตรงๆในกรณีที่ต้องเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ย
ครับ
โดยตัวส่วนตัวของภูมิเนี่ยมีความกังวลในจุดนี้ไหมเนี่ยตัวน้องเองเขาก็ไม่เคยไปชกต่างประเทศแล้วก็พูดตรงๆคือยังเป็นมวยใหม่ด้วย
เอาความรู้สึกผมเลยนะอันนี้กังวลจริงๆครับเพราะด้วยความที่เขา
อืม อืม
ใหม่จริงๆนะต้องบอกเลยว่าเพชรสุริยนต์เนี่ยมาจากไม่ใช่ไม่เป็นมวยนะครับไม่เป็นเลย
อืม มาจากศูนย์
เรียกว่าไม่ได้ศูนย์ครับพี่ป๋องเรียกว่าติดลบครับผมครับคือเข้ามาสนพาเข้ามาหาผมตอนแรกนี่ผมแบบฮะ
มาจากศูนย์ ติดลบ อ่า อืม
ขนาดนี้เลยเหรออย่างนี้นะครับผม
อ่าอืมแต่ก็ถือว่าน้องแกเรียนรู้เร็ว
แต่คือ ครับผมก็ด้วยความพยายามของน้องเขาด้วยเลยเพราะฉะนั้นการไปญี่ปุ่นรอบนี้ถามว่า
อืม
ผมตื่นเต้นไหมเอาจริงผมว่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นไม่แพ้ตัวน้องเขาเลยเพราะว่ากลัวในเรื่องของการตื่นเวทีอะไรประมาณนี้ครับผมครับใช่ครับ
อืม อ่า ไปโกศลมีอะไรแนะนำน้องไหม อ่านอย่างน้อยเราก็ไปด้วยกัน
ใช่ก็พยายามบอกเขาว่า
อืม
พยายามบอกเขาว่าไม่ต้องตื่น พยายามขึ้นเวทีไม่ต้องต่อยแบบสบายๆไม่ต้องตื่น
งั้นย้อนกลับไปตอนที่เพชรโกศลไปต่อยญี่ปุ่นครั้งแรกตอนนั้นเป็นไงตื่นไหม
ใช่ตอนต่อยครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะใช่ใช่
ตื่นเต้นนะ
อืม
ตื่น
เราก็น่าจะความเข้าใจความรู้สึกน้อง
ใช่มันตื่นเวทีแล้วก็ตื่นกองเชียร์ด้วย
อ่า
ครับไม่เหมือนกันเลยนะที่เมืองไทยกับที่ญี่ปุ่นไม่เหมือนกันเลยครับ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
อ่า
ครับผม
เรียกมาคุยนะพี่เรียกมาคุยเลยดีกว่าครับสุริยนต์
ได้ได้ ได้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 
ครับ
สวัสดีครับเพชรสุริยนต์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็นี่ครับ เทรนเนอร์ของเราครับ สุริยัน มาที่คำถามแรกก่อนเพชรสุริยนต์ครับรู้สึกยังไงครับกับการที่ต้องเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่นครั้งแรกแบบนี้มีความกดดันอะไรไหมแล้วก็เป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของเราด้วยใช่ไหม
ครับผม
กังวลไหม
ก็กังวลนิดนึงครับ
แล้วเราเตรียมตัวไงกับการที่ต้องแบบ ต้องไปเดินทางไปชกญี่ปุ่นครั้งแรกนี้มีการเตรียม ตัวมีอะไรไงไหมที่ต้องเตรียมไป
ก็เตรียมซ้อมอย่างหนักเพื่อจะไป คว้าชัยชนะที่ญี่ปุ่นนะครับ
ตอนนี้เราเป็นรองแชมป์โลกอันดับ11แล้ว
ก็ ดีใจครับ ก็ดีใจมากๆเลยครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ไม้ครับ พี่ภูมิแล้วก็พี่ไอซ์ด้วยนะครับ ที่ช่วย ผลักดันสนับสนุนผมครับ
ครับผม
แล้วก็สปอนเซอร์ที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
ไมค์ครับเป็นไงบ้างครับเด็กคนนี้
ครับก็ มีแววครับหมัดหนัก ครับแต่
อืม
แต่ยังเคลื่อนตัวช้าอยู่ก็พยายามปรับอยู่ครับ
มีตรงไหนจุดเด่นของเด็กคนนี้คืออะไร
ก็ หมัดซ้ายเขาหนักครับแล้วหัวใจที่
อ่าฮะ
100% เลยครับผม
ไม้จับเทรนมากี่ปีเนี่ย
ก็ปีเดียวเองครับปีเดียวเองครับ
ตั้งแต่แรกเอาปีเดียว แต่ว่าก็ถือว่าพัฒนาการเป็นไปอย่าง
ครับผม
ดีเลยทีเดียว
ครับ
มีจุดไหนที่ต้องแก้ไขครับสำหรับเพชรสุริยนต์
โอ้เยอะเลยครับเพราะว่ายังกระดูกยังอ่อนใหม่สำหรับ
ยังใหม่
มวยยังใหม่เลยครับแต่ว่า เราก็ต้องปรับไปเรื่อยครับเอาให้ทัน
แล้วไปญี่ปุ่นครั้งนี้นี่กังวลตรงจุดไหนบ้างไหม
ก็ประสบการณ์เขาน้อยด้วยแต่เราก็เอาประสบการณ์เราช่วยเขาได้เยอะบอกเขาทุกอย่างที่เราไปญี่ปุ่นมาเป็นยังไงอะไรยังไง
อ่า อ่า แนะนำยังไงบ้างครับ
แนะนำทุกอย่างว่ามวย ญี่ปุ่นเนี่ยมัน จังหวะเขาดียังไงจังหวะเหมือนกันทุกตัวนะครับจังหวะขาจังหวะอะไรพวกนี้จังหวะเขาดีเราก็ต้องเทรนเขาเยอะ
อ่า อ่า
บางครั้งก็เป็นคู่ลงนวมให้เขา เอาต่อยเรา
แต่ว่าที่ผมว่าที่น่ากลัวกว่านักคู่ชกนี่คือบรรยากาศ
ใช่ฮะใช่ใช่ครับผม
แล้วตรงนี้เราแนะนำไงไหมที่ต้องไปเจอบรรยากาศที่ไม่เหมือนกับไทยแน่นอนอ่ะ
ก็
เพราะไงไม้ก็เคยมีประสบการณ์ไปชกที่ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ครับก็ บอกน้องแล้วทุกอย่างที่รู้ก็บอกน้องหมดฮะบอกน้อง ครับ
พี่เจอครับอยากให้ ฝากอะไรถึงแฟนมวยครับที่คอยติดตามดูฟอร์มว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเราเป็นมวยดาวรุ่งที่แฟนมวยชาวไทยเนี่ยจับตามากเพราะว่าขึ้นมาเป็นรองแชมป์โลกอันดับ 11 แล้ว มีโอกาสที่จะขึ้นไปสู่บัลลังก์โลกในอนาคตอันใกล้แต่ว่าไฟนี้ต้องเจอกับ ด่านสำคัญเลยที่ไปชกที่ญี่ปุ่นฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึง
ก็ฝากขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ คว้าชัยชนะมาให้ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ และนี่ก็คือความรู้สึกของทางเพชรโกศลกรีนซึดะยิมแล้วก็เพชรสุริยนต์กรีนซึดะยิมนะครับที่เตรียมจะไปทำศึกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่อง round1 ไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยดีๆแบบนี้สำหรับ EP นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ